สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ช่วงหยุดสงกรานต์นี้ลุงพาไปเที่ยว ไปไหว้พระกันนะที่ อะไรสุพรรณ <laughs> จังหวัดสุพรรณ ไปที่วัด วัดเขาเรียกว่าอะไรวัดป่าเลไล วัดป่าเลไลวรวิหาร นะใครที่มาสุพรรณ ก็ต้องมาที่วัดป่าเลไลไหว้หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตเนี่ย คนที่เข้ามาถึงสุพรรณเนี่ยนะ เขาบอกว่าจะประสบความสำเร็จ ไม่รู้นะความเชื่อก็แนะนำครับ นะ อยู่ไกลใจกลางเมืองเลย พิมพ์ Google Map เข้าไปนั่นก็จะเจอนะครับเขาจะพาไป จังหวัดสุพรรณจะแหล่งท่องเที่ยวเยอะ นะวัดเยอะด้วยครับนะแต่ที่อันดับแรกเลยนะครับถ้ามาเนี่ย <coughs> ไปวัดป่าเลไลก่อน ไปกราบวัดคู่บ้านคู่เมืองนะ หลวงพ่อโต นะ ดอกไม้ธูปเทียนเขาก็มีให้คือแล้วแต่เราจะทำบุญ ไหว้พระหน้าหลวงพ่อโต อยากจะทำบุญค่าดอกไม้ธูปเทียนเท่าไหร่ก็แล้วแต่เสร็จแล้วเราก็เข้าไปข้างใน ข้างในก็เจอองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะสีเหลืองทองอร่ามเลย ตอนนี้เขาบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนนี้ช่วงปีที่แล้วนะบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ คนแน่นครับได้ไปห่มผ้าพระประธานหลวงพ่อโตด้วย แต่ที่ลงไปนี่คนเยอะมาก พวกเด็กเล็กแดงก็ไปกัน ใครมีโอกาสนะครับมาโอกาสมาเที่ยวเมืองสุพรรณ อย่าลืมครับมาเที่ยวเมืองสุพรรณไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเสร็จแล้วออกจากวัดหลวงพ่อโตเดี๋ยวลุงพาไปที่วัด พระธาตุ วัดพระศรีรัตน มหาธาตุที่เขาไปเดินวนรอบเจดีย์รอบพระองค์พระปราง นะแล้วประสบความสำเร็จกันแต่ตอนนี้เรามาที่วัดป่าเลไลก่อน นะครับวัดพระธาตุเนี่ยเดี๋ยวพอเราออกจากหลวงพ่อโตเนี่ยออกจากถนนแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วไปยูเทิร์นตรงปั๊มน้ำมันปตท.เลยปตท.ไปจะ เดี๋ยวซ้ายไปจะเห็นเสาหลักเมืองนะมังกรนั่นแหละ วัดพระธาตุก็อยู่หลังมังกรใหญ่นั่นแหละครับนะแต่วันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราไหว้หลวงพ่อโตตอนนี้กำลังถวายผ้าห่มหลวงพ่อนะครับ เรียกว่าถวายผ้า พระประธานห่มเนี่ยห่มหลวงพ่อโตเดี๋ยวเขาจะห่ม นะครับ อย่าลืมนะใครเข้ามานะถ้าทำได้ก็ดีครับ นะ อดใจรอคนเยอะแล้วก็ใจรอใจเย็นๆคนพูดด้วยกัน นะเราเอาผ้าไปถวายเขาตรงนี้นะครับนะ แล้วเราก็ยืนคอยเข้าแถวเลยนะเดี๋ยวเขาจะให้เข้าแถวยืนคอย ห่มผ้าคลุมหัวไปเลยอีตอนที่เขาเอาผ้ามาคลุมหัวอย่าดึงไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะดึงกลับ เจ้าหน้าที่เขาจะดึงผ้า เราก็อธิษฐานตอนที่ห่ม ผ้าพระประธานเราอธิษฐาน นะ พอเข้าไปในพระวิหารเนี่ยไอ้ตรงขวามือนะครับที่บูชา ผ้า เดี๋ยวเราก็สังเกตแล้วเราเข้าไปเราก็สังเกตเอาใช้ความสังเกตว่าเขาทำอะไรซื้ออะไรบูชาอะไรตรงไหนเราก็สังเกตเอาครับ นี่ตอนนี้เนี่ยดึงผ้ากันมาแล้ว นะ ดึงผ้าตอนนี้เราดึงกลับแล้วมั้งเนี่ยดึงกลับแล้วนะเราก็ไปแล้วปล่อยไปเรื่อยๆครับ ดึงไปดึงกลับกันนะ แต่ตอนที่เขาดึงกลับคุณจะเราก็อย่าไปดึงกลับมานะให้เขาดึงไปนะครับ ทำพิธีเสร็จแล้ว เป็นสิริมงคลเสร็จ ออกจากวัดหลวงพ่อโตนะเราก็ไปวัดพระธาตุต่อออกจากวัดพระธาตุเราก็ไปวัดแค ออกจากวัดแคอีเตนเนี้ยเร็วเลยวัดพระรูปวัดพระลอย วัดญี่ปุ่นวัดพังม่วง นะอีเตนเนี้ยเยอะเลยครับวัดโอ้โหเยอะมากสุพรรณ นะครับน้องๆอยุธยาแหละ นะครับน้องๆอยุธยา หรือจะเลยมาที่ดอนเจดีมาเที่ยวอนุสรณ์ดอนเจดีนะ ยุทธหัตถีที่สมเด็จพระนเรศวร ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันครับนะโชคดีครับทุกคนได้บุญอุ่นใจกันไปเดี๋ยวไปวัดพระธาตุกันต่อ